สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะเมียค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 ค่ะ นะเรามาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะในเดือนนี้ ดู เผินๆดูเรียบๆธรรมดาไม่มีอะไรหวือหวา นะคะ ไม่คึกคัก จะว่าคึกคักมันก็คึกคักอะไรอย่างเงี้ยนะจะว่ามันไม่ได้แต่มันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะว่ามันไม่มี OT มันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวคุณค่อนข้างชำนาญงานอยู่แล้วนะคะพ่อค้าแม่ขายก็ ค้าขายเก่งก็ เดือนนี้เลยไม่มีปัญหาเรื่องการงานเลยแต่ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วย นะคะเดือนนี้นะอารมณ์ บางท่านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลครอบครัวคะหน้าตาดูเศร้าหมองอะไรอย่างเงี้ยบางท่านก็ไม่เป็นไรแชทหาคุยหาแฟนส่งของมาให้ชื่นใจก็ยิ้มยิ้มมีความสุขทำงานอย่างมีความสุขเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้เพราะนั้นแล้วเดือนนี้ก็พยายามยิ้มกับทุกเรื่อง แล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะเดือนนี้สบายหน่อยนะคะไม่มีเรื่องอะไรหนักๆเข้ามาให้คุณ ต้องลำบากใจเลย นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณต้องบุคลิกดีๆนะคะอย่าเอาความเศร้าหมองมาแสดงออกมา โดยเฉพาะเวลาที่เราทำงานอยู่ พ่อค้าแม่ขายคนที่ต้องทำงานต้อนรับอะค่ะน่ะ อันเนี้ย <laughs> มันจะบ่งบอกนะลูกค้าเขาเข้ามาหาเราทุกวันเขาจะเห็นพฤติกรรมของเราเขายังชั่วไปหน่อยแต่ลูกค้าหน้าใหม่ล่ะ เขาไม่รู้ว่าเราเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมเขาไม่รู้ว่าเราอารมณ์เสียอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาไม่รู้ว่าเรากำลังเศร้าหมองคิดถึงแฟนคิดถึงครอบครัวอยู่ไกลกันเหลือเกิน ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้อง รักษาบุคลิกภาพด้วยในเดือนนี้งานเดือนนี้สบายๆนะคะไม่มีอุปสรรคขวากหนามอะไรมากมายให้คุณต้องแก้ ถึงมีคุณก็แก้ได้ ไม่ยาก สำหรับคุณแล้วในเดือนนี้ นะคะสรุปการงานใจให้ผ่านนะคะนะต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างอ้าว ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกำมือเราแล้วการเงินคล่องตัวค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแต่อย่างใดเลยนะคะแต่ก็อย่า จับจ่ายใช้สอยเยอะจนเกินไป ได้เงินมาต้องแบ่งเก็บทันทีนะคะเพราะช็อปเยอะเดี๋ยว มัน สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุอะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะเป็นเรื่องสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ แต่ถ้าซื้อของฝากให้แฟนที่อยู่ไกลกันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศ อันนี้เขายังชั่วหน่อย ซื้อของฝากให้กันนะเนี่ย <laughs> สรุปการเงินอาจารย์ให้คุณผ่านนะในเดือนนี้นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้างในเดือนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไม่มีปัญหาแต่ท่านใดที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำระวังเป็นโรคไข้เลือดออกค่ะแล้วก็ ปวดหัวเวียนหัว มีบ้างเล็กน้อย ซึ่งที่อาจารย์พูดมานี้สามารถดูแลตัวเองได้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว สุขภาพก็ผ่านในเดือนนี้นะคะ มันดูไม่หวือหวาไง <laughs> นะ ต่อไปเรื่องความรักกันบ้างความรักนี่ ความจริงไพ่สองถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับเรื่องคู่นะคะ แน่นอนเราอยู่กับที่เราไม่เจอหรอกคนโสดนะ เราต้องทำกิจกรรมค่ะกิจกรรมที่เราชอบไปคนเดียวไม่ต้องไปคนเดียวนะให้ไปกับกลุ่มกับเพื่อน และจะมีคนที่ชอบในการทำกิจกรรมเหมือนกับเราค่ะ เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยเป็นการลักษณะการคลิกนะคะคลิกเลยปิ๊งเลย สัญชาตญาณบอกเลยว่าคนนี้ใช่แน่นอนมันเป็นอย่างนี้เลย นะคะคนโสดนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วยังรักกันดีหวานชื่นคืนสุขทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลย นะคะ เดือนนี้ไม่มีเรื่องทะเลาะกันไม่มีเรื่องแขวะกันไม่มี เรื่องชวน อย่างอื่น <laughs> นะเพราะนั้นเดือนนี้ปกติสุขดีไม่รู้จะแก้ไขปัญหาเรื่องความรักอะไรยังไงก็เนี่ยค่ะ แต่ยังไงก็เอาใจกันเพิ่มเติมพูดคุยกันเพิ่มเติม อย่าลืมนะคะ ทำกับข้าวของโปรดให้กินบ้างนะคะชวนกันไปกินข้าวข้างนอกนะคะซื้อเสื้อใหม่ซื้อกระเป๋าใหม่ให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น เขาเรียกว่าเพิ่มพูนความรักขึ้นมาอีก step หนึ่งในเดือนนี้นะคะนะแต่อย่าซื้อเยอะนะอย่าซื้อเยอะไพ่ใบนี้ขึ้นมาจ่ายเยอะนะ อ่ะ ต่อไปเรื่องที่จะสรุปตามหน้าไพ่นี้นะคะ คุณต้องควบคุมอารมณ์คุณให้ดีลมขึ้นลมล่องไม่ได้ เสียการเสียงานเสียบุคลิกนะคะตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะคนที่ทำอย่างเรามันมีเยอะไง นะคนที่ทำอาชีพเดียวกันมันมีเยอะ เพราะคนมันไม่รู้จะทำอะไรไง นะเพราะฉะนั้นเรื่องการวางบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเนี่ยมันต้องดูดี นะคะเท่าที่เราทำได้เราเป็นแม่ค้าขายกับข้าวเราก็ต้องสวมหมวกสวมถุงมือ นะคะใส่ผ้าปิดปากใส่ผ้าปิดจมูกให้มันเรียบร้อย นะคะเวลาพูดอะไรน้ำลายจะได้ไม่ต้องลงไปในกับข้าวที่เราตักอะไรอย่างเงี้ยผมเผ้าอะไรก็เก็บให้มันเรียบร้อยอยู่ในหมวกเป็นต้นนะคะมันมีหลากหลายอาชีพนะคนเกิดปีมะเมียเนี่ยปีม้าเนี่ย นะพระอาจารย์จะพูดไม่หมดหรอก พูดไม่หมด แต่ตามหน้าไพ่นี้จะเป็นคนที่เกี่ยวกับต่างชาติเกี่ยวกับหอพักบ้านเช่าเกี่ยวกับ เสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวกับร้านเสริมสวย นะคะอันนี้ คือเดือนนี้มันไม่มีอะไรหวือหวาอยู่ๆจะเยอะก็เยอะอะไรเงี้ยอยู่ๆจะน้อยก็น้อยสบายๆอ่ะ สบายๆรายได้โอเค นะ เดือนนี้กล้าพูดได้เลยนะ <laughs> ก็สรุปประมาณนี้เรื่องอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะเดือนนี้ค่อนข้างสบาย คือคุณถึงมันมีปัญหาเข้ามาคุณก็เจอมันมาหมดแล้วปัญหาพวกนี้ นะคุณผ่านมาหมดแล้วคุณก็เคลียร์ไปตามปกติสุขชีวิตมนุษย์ทั่วไป ที่ต้องมีทุกข์มีสุขคละเคล้ากันไป นะคะประมาณนี้ในเดือนนี้นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ